ครับ สวัสดีครับ เช้านี้ก็อยู่กับเกษตรข้างบ้าน channel นะครับ อยู่กับตาหน่วยครับ ครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปเดินดูน้ำครับว่าบกหรือยังครับ หลังจากฝนตกหนัก น้ำเต็มไหนเต็มหนึ่งนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปเดินดูครับ นาบนนู่นครับ ว่าน้ำเขาบกไหมครับ ข้าวผมก็ให้ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ให้ปุ๋ยรับรวงไปแล้วครับ เขาก็กลมกันหมดแล้วแหละ ใกล้ออกเต็มที่แล้วล่ะครับ นี่ครับ ข้าวครับ ครับ งามนะครับ เขาพากันงามกันอย่างนี้แหละครับ งามดาสูงดา ผมกลัวล้มอยู่ครับ ถ้าล้มก็อาจจะเสียครับ ถ้าไม่ล้มก็ดีไปครับ นี่ครับ ข้าวครับ เป็นข้าวดำนะครับ ข้าวดำ กอเขาใหญ่ๆ เพราะว่าถึงล้มก็ไม่น่าจะเสีย หรือยังไงก็ไม่รู้แล้วครับ คอยดูครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะให้ปุ๋ยทางใบนะครับ บำรุงเม็ดครับ ปุ๋ยเป็นสูตรเร่งรวงนะครับ สูตรเพิ่มแป้งนะครับ เพิ่มแป้ง เพิ่มเม็ด ไปครับ เดี๋ยวไปดูนาบนนะครับ ไปครับ นี่ครับ นานี่ดีสุดๆ งามสุดๆ เลยครับ ไปดูดูครับ ตอนจบ ครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ก็จะมีเสียงนกกระวงกระวาวบ้างครับ นกกระวาวตัวทำลายระบบนิเวศนะครับ เอี้ยงโคงหายหมดครับ เพราะว่านกกระวาวไปไข่ให้เอี้ยงโคงเลี้ยงลูก ไปคาบไข่เอี้ยงโคงทิ้งหมดแล้วเขาก็ไข่เข้าไปแทน เอี้ยงโคงก็เลี้ยงไป ทำให้สูญพันธุ์นะครับ เอี้ยงโคงครับ ก็เหลือแต่ตัวเขานั่นแหละ เหลือตัว เหลือแต่กระวาวครับ ทุกวันนี้ครับ บรรยากาศเช้าๆ นะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปพบกันนู่นนะครับ นาบนนู่นครับ ครับ นี่ครับ นาบนครับ ก็จะก็เขาเป็นอะไรแบบนี้ ลมมาแบบนี้ก็ไม่ดีแล้วครับ น้ำก็เริ่มบกแล้วล่ะครับ บกมากครับน้ำ แสดงว่าน้ำข้างบนยังไม่บกครับ ยังไหลอยู่ โอ้ น้ำยังมีทั่วอยู่ครับ ก็ยังไม่ได้ให้ปุ๋ย เดี๋ยวต้องมาให้ปุ๋ยครับ น้ำข้างบนก็บกมากกันแหละ นี่ครับน้ำ แต่ก็เหลือเยอะอยู่ เหลือเยอะ เหลือเยอะอยู่ครับ ข้าวก็เริ่มจะออกแล้วครับนะครับ งามใหญ่ งามใบตกนี่ไม่ดีหรอก ก็ยังมีไหลอยู่ ปล่อยให้ไหลไป นี่ครับข้าว ยังไม่สิ้นสุดสักที ไหลออกเต็มที่แล้วครับ ข้าวครับ เรื่องน้ำก็คงจะหมดปัญหาแล้วแหละ <coughs> ออกทันอยู่ครับ ไม่เป็นปัญหาแล้วครับเรื่องน้ำ อันนี้ละแล้ว ละลายแล้ว ยังมีทั่วบินอยู่ครับ คุณรูปเลย <coughs> ปล่อยออกเต็มที่ เดี๋ยววันนี้สายๆ ต้องมาฉีดแล้วละวะ หรือทำมันไม่ทัน นี่ก็จะเป็นด่างผม มีแต่หอยแล้วอะ เดี๋ยวยกหอยขึ้น มีแต่หอย ยกหอยทิ้ง หอยเต็มด่าง ยัง มันก็ไหล ยังไหลอยู่
มันยังไม่ล้มลิ่วเนาะ
น้ำป่าอ้อยมันยังมากอยู่ ปลามันอยู่นั่นแหละ อยู่ป่าอ้อยนั่นแหละ อยากได้หอยอยู่แหละ มากจริงๆ ไหลเข้ามา ปลาสลิดออกหายไปไหนล่ะ ออกหายไปไหน โอ้ ปลาสลิดหายก่อน กันปลา ไม่ให้ปลาลง ไปครับ เดี๋ยวไปดูนานู่นครับ นี่ครับ ได้ปลาสลิดสองสามตัวครับ ไปดูนานู่นครับ น้ำบกยัง บกคันละมั้งครับ นี่ครับ ข้าวใบดำปี เริ่มจะออกรวงกันแล้วแหละ น้ำยังล้นคันนาอยู่ ยังล้นคันนานะครับ นี่ครับ สวยๆ นะครับ ในหนองก็ยัง น้ำก็ยังท่วมอยู่นะครับ น้ำยังท่วมถนนอยู่ครับ นกครับ ก็มีนก แดดเหลืองแล้ว เดี๋ยวขีดมีเกล็ดสักนิด พวกข้าวดำนี่เขาจะงามดีแบบนี้นะครับ งามตลอด ฝั่งนี้ก็งาม ฝั่งนี้ก็งามครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากๆ ครับท่านครับที่เข้ามารับชมครับ แล้วพบกับเกษตรข้างบ้าน channel คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ